มาดูนะครับ เอาน้องใส่กล่องฮะเอาน้องใส่กล่องไว้ เดี๋ยวจะให้คุณแม่นะครับเอาให้คุณแม่ปิดไว้ โอเค เดินไปเลย <coughs> นี่บ้านคุณลูกค้าอยู่นี่นะครับ มาส่งของครับปิดฝาเลยโอ้ปิด แม่สวัสดีครับ
อ๋อ
อ่า
อ๋อที่โทรมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
แม่ลองแกะดูใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
ฮะ
มาส่งสินค้าครับ
ส่งสินค้าค่ะ
ฮะสวัสดีค่ะคุณแม่
มาส่งสินค้า
เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์คุณลูกคุณลูกส่งมาให้คุณแม่
ลูกให้มาเซอร์ไพรส์ค่ะ
เอ้า อุ้ยไหนบอกคอลลาเจน
คอลลาเจนเนี่ยนะคอลลาเจนนี่แหละฮะ
คอลลาเจนค่ะคอลลาเจน
นี่แหละเสริมความสดใสให้คุณแม่
เสริมความสดใสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปี
อุ้ย เอาเหรอ
ใช
ใหม่ค่ะ
สงสัย คนลูกสาวคงเซอร์ไพรส์คุณแม่มั้งว่าของขวัญปีใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจเขาบอกว่าเอามาให้คุณแม่นะแต่ว่า
อุ้ย เขาบอกว่าคอลลาเจนแล้วก็ว่า
ใช่
เพื่อนค่ะ
เป็นชิสุแท้คุณแม่
ใช่ โอ้ย น้องมะลิเขาตายไงเขาหายไปอ่ะแล้วคนนี้ไม่คิดว่า
อ๋อ
โอ้ย
เขาหายเหรอฮะเขาหายใช่ไหมมาเลย
เขาจุดพลุแล้วเขาหายไป
เตลิดตกใจ
ตกใจ
ใช่ตอนปอทฤษฎีตายอ่ะเราก็ตั้งเขาชื่อมะลิ
เตลิด
อ๋อ
แล้วคนนี้เขาหายไปเลยแล้วเราใฝ่ฝันมากว่าใครที่สามารถที่จะซื้อหมาที่สุด ที่คล้ายกันมาได้ โอ
คือแม่ของเขา
้
แม่เขาชื่อมาลิ
ชื่อมะลิพอดี เขาก็งงลูกสาวคุณแม่เขาก็บอกว่า
ฮะ
แม่ของตัวเนี้ยชื่อมะลิใช่ไหม
ใช่
เราผมก็บอกใช่แม่ใช่ชื่อมะลิแม่ของเขาชื่อมะลิพอดีเขาก็เลยบอกโอ้แสดงว่าดวงสมพงษ์ที่จะมาได้คือตัวพอดี
เอ้าเหรอ เอ้า โอ้
อันนี้ลูกของมาลิค่ะ
แต่นี่เป็นผู้ชายนะแม่เป็นผู้ชายนะตัวเนี้ยฮะ
ลูกของมะลิ โอ้ โอ้ยนี่มาจากไหนเอ่ย
น้องกี่ครับพอดีผมมีฟาร์มอยู่หนองกี่
น้องกี
อ๋อเสร็จแล้วนี่ลูกเขาติดต่อไป
ใช่ก็ลิงก์กันตลอดว่าถึงนะถึงนู่น
ถึงว่าทำไมถึงว่าคอแค่คอลลาเจนเนี่ยทำไมลูกถึงบอกว่าแม่รอรับของนะแม่รอรับของนะ
ลิงก์กัน ต้องรอรับ
โอ้
ก็
วัคซีนเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะ
เขาฉีดวัคซีนไปเมื่อวานนะคุณแม่ก็เลยคือตอนนี้ยังอาบน้ำอีก
อย่าเพิ่งอาบน้ำนะคะ
ค่ะ
สัก7 วันค่อยอาบน้ำอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ฮะก็มีสมุดวัคซีนตรงนี้แล้วก็มี
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
นมก็อาหารเม็ด
สมุดวัคซีนนี่เราไปฉีดที่
ก็
นางรอง
อันนี้คืออีก
ได้ค่ะ
ได้ไหม
6 เดือนแล้วคุณแม่อีก 6 เดือนค่อยฉีดเพราะมี
อีก6 เดือนนะคะ แล้วเขานมอะไรคะเนี่ยส่วนมากเขาจะ
ลงไว้นี่ดู เป็นนมจืดก็ได้คือตอนนี้เขากำลังกินอาหารเม็ดอยู่
อันนี้ นมจืดค่ะ
อ๋อจ้ะ
เริ่มกินแล้วแต่ว่าเราก็เอานมที่เสริมเขาได้
อ๋อ
ฮะ <laughs> ดีใจด้วยนะคุณแม่ขอบคุณมากๆนะครับ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ได้สำเร็จ
โอ้ย แม่ก็ชื่อมะลิด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
เหมือนบังเอิญแต่ว่าเขาก็งงอยู่เดี๋ยวนะพี่แม่ของน้องตัวนี้ชื่อมะลิใช่ไหมเราก็บอกว่าใช่ถ้าเขาไปดูย้อนหลังเพจเราอ่ะคือเราจะบอกว่า
นี่ลูกของมะลินี่ลูกของแม่กุหลาบอะไรอย่างเงี้ย
ลูกชุดเนี้ยเป็นลูกแม่มะลิ ใช่
เหรอ
ค่ะ
ใช่ก็บังเอิญพอดีเลย
โอ้ย
เขาบอกขออนุญาตถ่ายรูปเอาไปเขาบอกจะให้ถ่ายรูปให้ดูหน่อยว่าคุณแม่จะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ก็เลยแอบอัดคลิปวิดีโอ
แอบอัดคลิปมาตลอด
ตอนเซอร์ไพรส์ว่าคุณแม่จะ ตื่นเต้นดีใจ
เออคนละเจ๊ โอ้ย
โอ้ย
เออดีใจด้วยดีใจด้วยคุณลูกก็น่ารักเขาจะมีกลิ่นหน่อยแล้วคุณแม่เพราะว่าเขายังไม่ได้อาบน้ำ
โอ้ยลูก โอ้นี่ก็ยังเตรียมว่าโอ้ตายแล้วว่าทำไมลูกทำไมไอ้คอลลาเจนมันสำคัญอะไรขนาดนั้น โอ้ ตายแล้วลูกเอ้ยดีใจ
โอเคเดี๋ยวติดคลิปก่อนนะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปไว้ภาพนิ่งไว้
ยินดีมากๆเลยครับ
ภาพนิ่งเอาได้ได้จ้ะ
เป็น เครดิตให้กับทางฟาร์มด้วยนะคะ
เออ
ตายแล้วนะ
อ๋อใช่เพราะว่าเขาให้ถ่ายเป็นคลิปด้วยเป็นรูปภาพด้วยเพื่อให้คุณแม่เลือกให้เพื่อนเขา
เลือกเลือก
อ๋อ
เลือกให้เพื่อนช่วยเลือกให้เพื่อนหน่อยอะไรเงี้ย
เออจะนั่งคนเลยโอ้
แม่ไม่รู้ไม่สะกิดใจเลยใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องเลยโอ้ยโอ้ย
เออ วาสนาจะได้มาอยู่นี่วาสนา
นะ
พูดแล้วก็ขนลุกเลย
เนี่ยอยู่คนเดียวแล้วก็มีแมวอยู่3-4 ตัวไปเก็บข้างทางมาแล้วก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะได้ชิสุแท้มากแล้วก็เหมือนกันกับเขา
อื ม อืม
โอ้ลูกเอ้ยหนู
เอออ้อนอ้อนอ้อน
แล้วก็ว่าเนาะเราแก่แล้วเนาะเราก็ต้องการพวกนี้เขาจะช่วยเราได้
อืม ถ้าเราเคยเลี้ยงก็จะเป็นไงฮะ
ใช่ มันเหมือนเราเชื่อไหมไปอรัญน้ำตาไหลตลอดเพราะบ้านอยู่อรัญที่หนึ่งไงแล้วไปทีไรมันจะความทรงจำมันจะอยู่น้ำตามันจะไหลมันไม่เคยลืมเหมือนลูกเราคนหนึ่งอ่ะเราถึงอยากได้ตัวแทนที่เนี่ยตัวแทน
อืม อ๋อ อืม โอ้โห